ปัญญาดับทุกข์นะครับ ปัญญาดับทุกข์ ทุกข์นี่เกิดจากความคิดนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องมีปัญญาดับความคิดนะครับ เพราะว่าความคิดเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นะครับ ก็ต้องละ ต้องล้าง ต้องชำระนะครับ โดยการดับนะครับ ปัญญาดับความคิดนะครับ ปัญญาดับความคิดแล้วความทุกข์ก็ไม่เกิด เพราะว่าเวลาความทุกข์เกิดก็เกิดจากความคิดนะครับ คิดนึกพิจารณา รู้เห็นเข้าใจ ใส่อารมณ์ ใส่ความรู้สึก ใส่ความรู้ความเห็นความเข้าใจการตัดสินใจ การที่จะคิดอะไรพูดอะไรทำอะไรไปเพื่อให้ได้ให้มีให้เป็นนะครับ การที่เรามีปัญญาเนี่ยเราทำให้เราหยุดนะหยุดตามความคิด เขาเรียกหยุดตามเงานะครับ หยุดตามเงา เพราะความคิดเปรียบเหมือนเงานะครับ การใช้ปัญญาดับความคิดเพื่อไม่ให้เกิดเงา เพราะมีเงาแล้วเราไปตาม ตามความคิดเงาของความคิดการกระทำเงาของรูปของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วก็ไปทุกข์กับเงานะครับ ทุกข์เปล่าๆทุกข์ไม่ได้อะไร ทุกข์เพราะการพยาบาทวิหิงสา ทุกข์เพราะว่าความคิดกับกระทำนี่แหละ ทุกข์เพราะว่าไปสัมผัสสัมพันธ์ไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับความรักโลภโกรธหลง ความพอใจไม่พอใจนั่นเอง หรือว่าไปหลงสมมุตินะครับ ทางความคิดคำพูดกระทำทางกายทางจิตทางรูปทางนามทางโลกทางธรรม ฉะนั้นก็เลยปัญญานะครับ ปัญญาดับความคิดนะครับ เมื่อปัญญาดับความคิดแล้วก็เป็นการดับทุกข์นะครับ เพราะว่าทุกข์จะเกิดในก็คือมีภพมีชาติเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าดับความคิดไม่มีภพชาติ ไม่มีความทุกข์เกิดขึ้นในภพชาตินั้นๆ ในอดีตปัจจุบันอนาคตเบื้องหน้านะครับ ซึ่งการเกิดขึ้นแห่งภพชาติก็คือการเกิดแห่งความทุกข์ก็คือเกิดจากความคิดนะครับ ปัจจุบันอนาคต ดังนั้นเราก็เลยปัญญาดับความคิดนะครับ เมื่อปัญญาดับความคิดแล้วมันก็ไม่ทุกข์นะครับ พอเราเราไม่ทุกข์แล้วมันไม่ส่งจิตซัดสายไปหาการพยาบาทวิหิงสาหรือว่าหาที่เกิดนะที่เกิดก็คือที่ตาย ที่ดีก็คือที่ร้าย ที่เด่นก็คือที่ด้อย ที่มีก็คือที่หมดนะที่สุขก็คือที่ทุกข์ ที่น่าพอใจก็คือที่น่าไม่พอใจ ที่งามก็คือไม่งาม ที่เที่ยงก็ไม่เที่ยง ที่สุขก็คือที่ทุกข์ ที่มีตัวตนก็คือไม่มีตัวตน ฉะนั้นเราก็เลยปัญญาดับความคิดนะครับ ก็เลยไม่ถึงที่ตาย ไม่อย่างนั้นแล้วมันถึงที่ตายอยู่เรื่อย ถึงเวลาตายอยู่เรื่อย เขาตายเราตาย เราทำให้เขาตาย เขาทำให้เราตาย เราทำเราตายเอง เขาทำเขาตายเอง ถามว่าตายก็คือทุกข์นะครับ ทุกข์จากการเกิดการตาย ทุกข์จากความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยง ฉะนั้นเราก็เลยปัญญาดับความคิด ความทุกข์จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่า ถึงเวลาถึงกำหนดการปรากฏการณ์เหตุการณ์สถานการณ์ นะครับ หรือว่ายังไม่ถึงหรือว่าเกินแล้วเลยแล้ว เราก็ไม่จำเป็นจะต้องทุกข์ เพราะถ้าเรามีปัญญา ปัญญาดับทุกข์ก็คือไม่มัวแต่พิจารณาอยู่ ไม่มัวแต่คิดอยู่ ไม่มัวแต่ ตามเงาตามเงาความคิดตามเงาคำพูดในใจ ตามเงาการกระทำในใจอยู่ หรือว่าตามรู้ตามเห็นในใจอยู่ หรือว่าตาม อารมณ์ตามความรู้สึก ตามความรู้ความเห็นความเข้าใจอยู่ ก็ปัญญาดับความคิดซะ จะได้ไม่ต้องเป็นทุจริตเป็นนิวรณ์เป็นกรรมเป็นกิเลสวิบาก จะได้ไม่ยินดียินร้ายนะครับ จะได้ไม่หวั่นไหววุ่นวาย จะได้ไม่ หงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่าน นะครับ เพราะว่า ปัญญาดับทุกข์ ปัญญาดับความคิด นั่นเอง ฉะนั้นการมีปัญญาดับความคิด ทำให้เราไม่เป็นทุกข์กับความเปลี่ยนแปลง ของสังขาร ร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น หรือว่าธาตุตามธรรมชาติที่กำลังเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไป ในภาวะโลกร้อนโลกเย็นภาวะดินน้ำลมไฟอากาศ วิญญาณที่กำลังเปลี่ยนแปลง ที่เป็นกุศลอกุศล นะครับ ที่มาจากอดีตปัจจุบันอนาคต มาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกันไป เราก็ต้องมีปัญญาดับความคิด เพราะว่าถ้าปัญญาไม่ดับความคิดนี่มันมีกรรมหนัก คือเป็นทุกข์หนัก ทุกข์เล็กทุกข์ใหญ่ทุกข์น้อยสะสมกันมากๆครับเป็นความเครียดความเก็บกดความกดดัน นะครับ ก็ตัดสินใจผิดเข้าใจผิดนะครับ เสียงานเสียเงิน เสียชีวิตเสียวะ เสียเวลาเสียจังหวะเสียโอกาส เพราะอะไรเพราะว่า ขาดปัญญาดับความคิด มันมีแต่ตามความคิดไปทำตามความคิดพูดตามความคิดใช้ชีวิตตามความคิด สุดท้ายเป็นหนี้เป็นทุกข์ นะครับ เป็นปัญหา ไม่จบ ฉะนั้นก็เลยต้องมีปัญญา ดับ ความคิดนะครับ จะได้ละเว้น ได้เตรียมการเตรียมพร้อม จะได้สำรวมระวัง จะได้ไม่กามฉันทะพยาบาทง่วงเหงานอน จะได้ไม่ฟุ้งซ่านลังเลสงสัย จะได้ไม่ต้องเสียอะไรต่อมีอะไรมากมาย นะครับ ไม่รักไม่โลภไม่โกรธไม่หลง นะครับ ไม่คิดไม่พูดไม่ทำ ไม่รู้ไม่ชี้นะครับ ไม่รู้ไม่เห็น นะครับ ไม่เข้าใจไม่มีไม่เป็น ไม่อะไรกับอะไร นะครับ ก็คือไม่ทุกข์นั่นเอง ไม่กังวลไม่ยึดถือนั่นเอง ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย นะครับ ปัญญาดับความคิดนะครับ ก็ไม่มีทุกข์ เราเวลาไม่มีทุกข์มันก็จะคิดพูดทำตัดสินใจอะไรมันก็มีสติ มีสติที่ตั้งมั่น สมาธิที่ตั้งมั่น มีใจที่ตั้งมั่น นะครับ ก็ทำอะไรก็ ปลอดภัยคลาดแคล้ว ไม่เกิดอันตราย ไม่เดือดร้อนใจในภายหลัง ไม่เป็นภาระ ไม่เป็นปัญหา ไม่เป็นหนี้ ไม่เป็นเวรเป็นกรรม ไม่เป็นภัยในทีหลัง ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย ปัญญาดับความคิด นะครับ ก็จะไม่ต้องเกิดทุกข์ เกิดปัญหา หรือไม่ต้องกล่าวร้าย ว่าร้าย ทำร้าย หรือว่าไม่ต้องคึกคะนอง สนุกสนานมัวเมา ต้องคอยลองใจวัดใจหรือว่าทำใจทีหลัง ขอให้เราท่านทั้งหลายนะครับ ปัญญาดับความคิดนะครับ ก็ไม่มีทุกข์ ไม่มีแผล ไม่มี ไม่ต้องใส่ยา ก็เราลาไม่มีทุกข์แล้วมันอยู่ได้ อยู่เป็น อยู่เย็น อยู่สงบ นะครับ ไม่อย่างนั้นมันว้าวุ่น มันวุ่นวาย มันเดือดร้อน มันมีแต่เรื่องให้ต้องคิด ให้นึก ให้ระลึก ให้รู้สึก ให้เสียใจเสียอารมณ์ เขาเรียกเสียสติ เสียสมาธิ เสียความตั้งใจ มันทำอะไรก็ไม่ได้ ฉะนั้นก็เลย ปัญญา ดับความคิดนะครับ จะได้ว่างจากราคะโทสะโมหะ จะได้ว่างจากกิเลสตัณหา หมดความเพลินพอใจอยากใคร่ หมดกรรมกิเลสวิบากนะครับ ไม่ต้องหวั่นไหว ไม่ต้องวุ่นวายไปกับโลกกับธรรมกับชีวิต ไม่อย่างนั้นแล้วมันสั่นสะเทือนอยู่เรื่อย ทั้งจิตใจอารมณ์ความรู้สึก สังขาร ธรรมทั้งหลาย เมื่อปัญญาดับความคิดมันก็ไม่หวั่นไหว ไม่สะเทือน ไม่สะทกสะท้าน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องห่วงนะครับ มันก็จะไปได้อยู่ได้ ไม่ต้องหนี นะครับ ความผิดความถูก ไม่ต้อง สู้เอาแพ้เอาชนะ ไม่ต้องเก่งแย่งชิงดีชิงเด่น นะครับ ไม่ต้อง มีปัญหานะครับ ไม่ต้องหลบหลบหนีหนีซ่อนๆนะครับ จะได้อยู่อย่างสง่าผ่าเผยสง่างามองอาจกล้าหาญจะได้ไม่มีหวั่นไหวอยู่ในใจ นะครับ ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย ปัญญา ดับความคิด นะครับ ปัญญาดับความคิด ไม่อย่างนั้นแล้วมันพิจารณาแล้วพิจารณาอีกพิจารณาอยู่นั่นแหละ เพราะอะไร เพราะว่ามันทุกข์เนี่ย มันก็เลยพิจารณา แต่ถ้ามีปัญญาดับ ความคิด นะครับ มันก็ไม่ต้องทุกข์ ไม่ต้องคอยคิดอยู่ จะเอายังไง จะทำยังไง จะไปจะมาจะมีจะเป็น จะอยู่รอดอย่างไร นะครับ ปัญญา ดับความคิดไปเลยนะครับ ไม่ตามความคิด ไม่ตามเงาของความคิด ไม่ตามเงาของใจ นะครับ ไม่อย่างนั้นมันตาม ก็คือเป็นทุกข์ ต้องตายในที่สุด ฉะนั้นก็เลยปัญญา ดับความคิด มันก็หมดเงา หมดความกังวลถือ หมดสิ่งที่จะต้องไปเป็นทุกข์ มีทุกข์หรือเกิดทุกข์กับตัวเองผู้อื่น ปัญญาดับความคิดนะครับ มันก็ยุติกรรม ยุติธรรม นะครับ ยุติความทุกข์ นะครับ หมดปัญหา ทีนี้เวลาเราจะเรียนจะสอนจะสร้างสวดเผยแพร่ปฏิบัติ ทำงานทำเงินนะครับ ทำชีวิต มันก็ดีนะครับ ดี เพราะว่ามันไม่ร้าย ถ้าเราร้ายตั้งแต่ต้นท่ามกลางที่สุด มันก็ไปไม่รอด แต่ถ้าเราดีในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด มันก็ไปรอดได้ ก็คือไปอย่างไม่มีความทุกข์ เพราะถ้ามีเป็นได้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบทุกอย่างแต่ทุกข์ นะครับ มันก็จะ ตก อบาย นะครับ ตกสวรรค์ ตกนรก หรือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเป็นมารเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นโดยปริยาย ฉะนั้นถ้าเราไม่มีอะไรเลย แต่เราไม่ทุกข์ มีปัญญาดับความคิด ไม่มีทุกข์ ไม่มีไม่เป็นไม่ได้อะไรเลย ก็ยังไม่ตกอบายนะครับ ไม่ตกนรก นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็จะนิพพาน นะครับ ไม่กังวลไม่ถือว่างเย็นสงบปลอดโปร่ง ไม่ต้อง เกิดความประมาทเสื่อมโทษทุกข์ในชาตินี้และชาติหน้า ไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรม นะครับ ฉะนั้นเราก็เลย ปัญญาดับความคิดเป็นการดับความทุกข์นะครับ เป็นความไม่ประมาทด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ปัญญาดับความคิดดับความทุกข์ ดีๆ